เพื่อนๆจ๋ามากินข้าวกับฉันเด้อ อันนี้ไก่ย่างจ้ะ ไก่ย่างปูเป้ก็นั่งปิ้งย่างตรงนี้แหละ บนเตานี่แหละจ้ะ ก็มีแจ่ว แจ่วปลาร้าเหลือ อันนี้คือเหลือนะคะ แต่พริกผักก็มีเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ กินอาหารต้องมีคือค่ะ หอมอร่อย แบ่งกันกิน อร่อยมากเลยค่ะ กำลังอุ่นๆเลย เนื้ออกนะคะ เวลาออกกำลังกายต้องทาน เนี่ย ใครไม่อยากมีไขมันเยอะๆกินแบบนี้ อร่อย เนื้อนุ่ม ก๋วยเตี๋ยว เพิ่มกล้ามเนื้อ เพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ กินข้าวกับปูเป้นะคะ วันนี้ต้องเพิ่มกล้ามเนื้อโดยการที่กินอกไก่เยอะๆ อาหารก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนเนาะ ไก่ย่างแซ่บๆ เราชอบอะไรเราก็กินอันนั้นนะเนาะ แต่น่าจะมีตำส้มกินได้นะเนี่ย อร่อย ข้าวกับปูเป้นะคะ พอมีคิดว่าจะยกมาให้กิน ให้แม่กินก่อน ให้แม่กินไปแล้ว อกไก่อะ เขาไม่มีไขมัน